ไอ้โจ้
ท่านเหล่าพญา
เฮ้ ยนี่ยาแล้วยามาแล้ว
มาทำไมป่านนี้
เนี่ยเป็นไงบ้างเนิน นี่เอายาเร็วยาเนิน
มาทำไม
เนินเป็นไงบ้างเนิน นี่เอายามาเร็วเร็วเร็วเนินเป็นไงไหวไหมเนินเฮ้ย
มาทำชิบหายเลยป่านนี้
เอามาทำไม
เนิน
มาทำไมตอนนี้คุณพระ ไม่ทันแล้ว นั่นมันคลอดลูกตายแล้ว
เนิน เนิน เนินโถเนิน
สร้างความเสียใจกับ
เนิน
ออกพญาราชมนเทียนรู้ว่าเนิ่นตาย
เดิน โอดเนินจ้าเนินจ้า มาจาก ไกล บาปางใดบันดาล ฉันต้องเศร้า เนินนี่ฉันมาไม่ทันเลยเนิน เนินเนินตื่นที่เนิน เป็นเวรกรรมจำพราก รักของเรา ไอ้โจ๊ก จ้า ต้องโศกเศร้า อำลา สุดอา ลัย เนินก็โทษใจ
เหมือนออกพญาราชมนเทียนจะรู้ตัวเหมือนกัน ที่บังคับให้เนิ่นสาบานไว้
มาไม่ทันดูใจเนินซะแล้วเนิน
คุณพระ
แล้ว ลูกเนินนะฮะลูกเนินเป็นยังไง
ไอเด็กคนนี้มันมีกรรมกับคุณพระ
ไหนโจ๊กไหนดูลูกหน่อยสิ ไอ้โจ๊ก ทำไมไม่ร้องวะเป็นอะไรอะไอ้หนู
มันไม่ร้องหรอกคุณพระเขย่าไม่ได้ตายมันก็ไม่ร้องหรอก ไอเด็กคนนี้มันเกิดมามีกรรม มันเป็นใบ้อะ
เป็นไป
เป็นใบ้
โธ่เนิน
หายหัวไปไหน
มา
เป็น
กันหมด
แล้วครับ
อะไรของเนิน
ก็ไม่รู้
ทางด้านคุณหญิงจุลกา
นักหนาเนี่ย
ทั้งไอ้โจ๊กไอ้จ๊ะนี่มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันหมดก็ไม่รู้
นี่เป็นคำสาบานของฉันแน่ๆเลยเนิน
ไอ้คุณพี่ที่ห้องพระก็ไม่มี
โอ้ ย
คุณพี่ อ้าว
คุณหญิง
อะไรเนี่ย มาสุมหัวกันอยู่นี่ทำไมอ่ะ เนี่ยอะไรอ้าวอีเนิร์น
โจ๊ โจ๊ลูกไปก่อนเร็วเร็ว
แล้วมึงนึกไงเนี่ยฮะมานอนตรงเนี้ย ฮะขี้เกียจละสิขี้เกียจสลังยาว
คุณหญิงเดี๋ยวก่อน
นี่
อย่าเพิ่งโวยวายอะไรไป
อ่ะ
เนินมันคลอดลูกแล้วตอนเนี้ยเนินมันตายแล้วคุณหญิง
ฮะ อีเนิร์นตาย
ใช่นะสิ
โอ้ตา
เห็นไหมเนี่ย
ย
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วตายแล้วนี่อีเนิร์นตาย แล้ว มึงจะปล่อยให้ผีอีเนิร์นมันเน่าที่นี่ไหม